พวกเธอเดี๋ยวฉันจะใช้กระสุนในการเบี่ยงเบนความสนใจนะ ระหว่างนั้นก็จัดการได้เลย
ได้ เดี๋ยวฉันเปิดทางให้ก่อนนะ ไซนิ่งคอสจู่โจม
เป็นการแสดงที่ดีจริงๆ จัดไปอย่าให้เสีย เฮ้ยเฮ้ยสนุกกันอย่างนั้นน่ะมันไม่ดีหรอกมั้ง ในเมื่อเล่นกันแบบนี้ทั้งที งั้นฉันขอลองหุ่นยนต์ฉันบ้างเด้ ชู่เฉิง ฉันคิดอยู่แล้วว่านายต้องเตรียมพร้อม ชู่เฉิง วูวู เจียงฉิง ตอนนี้เดี๋ยวฉันจะทำการโจมตีบริเวณโดยรอบให้นะ ระหว่างนั้นพวกเธอจัดเต็มมันไปเลย
จัดการได้สักที นี่มันสัตว์ประหลาดประเภทไหนกันเนี่ย ถึงกับต้องใช้พวกเราทั้งสี่คนถึงจะสามารถจัดการกับมันได้
ขอดูหน่อยเถอะน่าเจ้าปีศาจตัวนี้มันอะไรกันแน่เนี่ย
ระวัง
เฮ้ อะไรนะ มันยังไม่ตาย
โดยตามปกติแล้วปรสิตจะต้องใช้เวลาถึง6 ชั่วโมงในการจัดการกับศพ แต่ว่านี่มันอะไรกัน